Action.
สวัสดีครับ ตัวนี้มันจะมา
มารีวิว
จานี้มารีวิวที่เสียอันนี้นะครับ
มันคืออะไรครับเครื่องมือช่างใช่ไหมครับ
ครับ
อันที่หนึ่งคืออะไรครับ
แม่สัตว์ อาชีพเสียที ที่ใส่อันนี้ที่ใส่ตัวนะครับ
ที่ใส่ทำยังไงครับ
เวลาใส่จะไปเนี่ย เวลาใส่จะไป เวลาใส่จะไปเนี่ย
อ่า
แล้วก็จะ มาอันนี้กับอันนี้
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับอันเนี้ย
ไฟฟ้าถ้าแบบไฟฟ้า
ไต้หวันไฟฟ้าเหรอ ให้ใส่ไงครับ
ถ้าเป็นนี้ตกจะไปนะครับ
กดเข้าไปแล้วไงครับ
แต่ตัวใจใส่ อันนี้
ทำไงไขควงไขออกมาค่อยๆไงครับ
เวลาอ่อนอ่ะมันจะอันนี้มาอ่อนอ่ะมันจะกิน
ไหน
เนี่ย
<laughs> มันคืออะไรนะอันนี้อ๋อไข่แล้วนะครับค่อยๆนะครับโอ้โห มันจะออกไหมครับมันจะออกไหมครับโอ้ โห มันออกยังครับ
ด้วยสาแบบนี้จะมาถึงจะอ่อนนะครับ
ออกยัง โอ้ยดูหน้าดิไม่ไหว
มาอ่อน
ไหวไหมครับเนี่ยโอ้ยออกมาแล้วครับหนึ่งอันไหนดูดิไอ้หน้าตาเป็นไงครับ
อ่อน ฮะน่าจะไม่มีอะไรเลย แต่อันนี้ต้อง ใส่
อืม
ขาจะไปแล้วก็จะมีเขียน
อ๋อมันกดตรงไหนตรงไหน
ตัวนี้มี
โอ้โห
เท่า
อ๋อ
แล้วตัวนี้อ่ะ
มันมาทำอะไรคะสว่านไฟฟ้าเนี่ย
ถ้าแบบพระ ถ้า มันทำเชื่อนี้จ้ะ
เอาไว้เอาน็อตออกเหรอ
ถ้าน้องอ่อน
โอเคอ่ะเครื่องมืออื่นบ้างเครื่องมืออื่นอ่ะเครื่องมืออื่นทำอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวตัวอันนี้นะครับ
เรียกว่าอะไรครับ
ไม้
ไม้เอาไว้ทำอะไรครับ
มันจะหมุนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้คืออะไรที่จับไม้ใช่ไหมลูก
หมุน ชอบ
อ่ะทำยังไงครับ
ใช่อันนี้
โอ้โห ไม้หัก
เดี๋ยวจะหมุน
หมุนนะครับหมุนแล้วไงต่อครับ
มันจะรถอ่ะมันจะรถตุ้นแต่
ฮะ
พุ้นแต่ นี่นี่
โอ้อย่างนี้นะครับแล้วไงต่อครับแล้วต้องหยิบอะไรต่อ
ตู้เดียวตัดตาดาน แต่ตาลาดูนะ
อยู่รถ
อะไรนะ
จักรยาน
จักรยาน
เอารถคัน
ไม่หยิบเลื่อยเหรอลูก
เอารถสีแดงก็พออ่ะเอาอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ลูก
ทำไมนะ
รีวิวอย่างอื่นก่อนก็ได้ลูก
อ่ะหนูก็ต้องไปหยิบเลื่อยนะลูกเอาเลื่อยมาทำอะไรลูก
มันเอารถสีแดง
ทำไมต้องใช้รถอ่ะลูก
ซ่อมไง
รถสายนี้ดู
อ่ะถ่ายแล้วอ่ะ
แดง
อ่ะหนูไปรีวิวอย่างอื่นต่อลูกไปไปรีวิวก่อน โอ้โหซ่อมจักรยานนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เยอะนะครับ มา
ต้องขี่จักรยาน
ครับ เดี๋ยวครับทำไงต่อครับอ่ะ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
ส้มผ่าอาลีเป็นรูปใหม่
<laughs> อ๋ออันนี้คือรุ่นใหม่เหรอล้อรุ่นใหม่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ ถ่ายรถรูปใหม่ถ่ายรถรูปใหม่
อันนี้ล้อรุ่นใหม่
ไอ้เจ้าอันนี้ได้รูปใหม่
รุ่นใหม่นะ
อันนี้ได้รูปใหม่
อันนี้กี่บาทครับเนี่ยยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ เหมือนยี่ห้อสไปเดอร์แมนเด็ก
ยี่ห้อสไปเดอร์แมนเหรอครับกี่บาทเนี่ยซื้อมากี่บาท
จ้า 20 บาท
โอ้ยถูกจังเลย อ่ะเราไปรีวิวเครื่องเล่นอันอื่นไปต่อเร็ว อ่ะลองใส่นัดหน่อย
แล้วก็จะมีแขกเนี่ย
เออ มันใช้ได้จริงไหมเนี่ย
แล้วก็ที นี่
โอ
เต็มเต็ม
้ มันเร็ว มันอ่ะใช้อันนี้ต่อไป มันก็ไงต่อค้อนเอาไปทำอะไรครับอ่ะค้อน
มัน ถอนอ่ะ
ทำไปทำอะไร ทุบอะไร
จิ๊ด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 
ทุบให้มันพังเหรอครับ
ตด
ไม่สาระเร็ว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 เนี่ยคนดูอยู่เร็วเร็วเร็ว
ไหนเหรอ
ไม่
ถ้า อันนี้เป็นทีมที่ดูอันนี้เป็นเรื่องนะครับ
ครับ
นี่เป็นสีรุ่นขาวแล้วก็จะสีแดงที่เป็นเรื่องนะครับแล้วก็จะเลี้ยงแต่
อะไร วิดีโออินนุ่นเต็มแล้วอ่ะ ขอบคุณครับก่อนจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเร็วขอบคุณนี่ทางนี้ทางนี้มองกล้อง
จะจุนตา จะจุนตา
ติดตามชมนาเม่ด้วยนะครับอ่ะ
ที่จะเจอมันไม่ด้วยนะคะ
ที่ช่องไหนครับ
ตัวอตินตัวนี้เลยนะคะ
อ๋อ กด subscribe ใช่ไหมลูก
จะจะหลุดตัวนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับโอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายคนชม
บ๊ายบาย
บาย